วันนี้เราจะมาทำการเชือดหมูตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะพบกับเรา MJCB650R นะคะหรือว่า MJ Channel วันนี้ก็ เห็นอะไรแวบๆไหม <laughs> วันนี้ก็เลิกงามยามดีเนาะก็ เราก็เก็บตังมาได้สักพักแล้วแหละเราก็วางแผนไว้ว่าเราอยากจะได้ตัวที่เป็นโหนกที่เป็นครอบถังคาร์บอนอาจจะเป็นของกับเกรด A ราคาไม่สูงมากเราก็ตั้งไว้ เอาที่แบบใช้เป็นประโยชน์ได้จริงๆอ่ะ ตั้งไว้ประมาณกี่พัน 2,000 ประมาณนี้ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเรื่องคลิปก่อนนะคะที่รีวิวที่พักภูทับเบิกก็ เหมือนคลิปจะสะดุด แล้วก็ทำใจแล้วก็ปล่อยไป <laughs> ปล่อยผ่านไปก่อนก็ต้องขออภัยจริงๆค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่า รู้สึกเศร้าเหมือนกันนะอุตส่าห์ตั้งใจรู้สึกว่ามันจะออกมาดูดีกว่าคลิปที่แบบก่อนๆน่ะมันก็ มาสะดุดซะงั้นไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ อ่ะเราเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าวันนี้เราจะมาทำการเชือดหมูตัวนี้นะคะแต่เราจะไม่ทุบเขานะเพราะว่าดูหน้าตาเขาสิน่าสงสารมากเลย <laughs> เราจะทำการ เจาะตรงนี้ อาจจะใช้ความพยายามของเราในการเจาะ แต่เราจะพยายามไม่ทุบ เอามาเจาะกันเลยไหม มันจะใช้เวลานานไหม นานนะ ไขความสูง อาจจะทุกวิธีทาง นี่สำหรับหลายๆคนที่ออมตังค์แล้วก็ไม่อยากแบบทุบเขาอะไรแบบนี้ก็คนที่ทำคลิปก็ทุบมาตลอดแล้วก็คิดว่าเจาะดีกว่า work กว่าแถมเก็บไว้เป็นของตกแต่งได้ด้วย
เป็นไงบ้างผลงานของเรา อ่ะยังไงก็ไม่นับให้ดูนะกันเอาไว้เซอร์ไพรส์แล้วก็ใครอยากรู้ก็ทายๆมาแล้วกันว่าเราออมตังค์ได้กี่บาท อ่ะแล้วก็รอดูตอนที่ของมาแล้วเดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะเดี๋ยวรอดูบ๊ายบาย
จากที่คลิปที่แล้วเราได้ขังน้องหมูของเราไปแล้วนะคะแล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่เรารอคอยมา พอสมควรนะคะเพราะว่า สิ่งที่เราเจอคือในการสั่งของครั้งนี้นะอันนี้ขอพูดก่อนคือระบบมันไม่ขึ้นว่าส่งของมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องทักไปถามเขาว่าพี่ส่งของมายัง คือของส่งมาเมื่อวานของส่งมาเมื่อวันก่อนแล้วเพิ่งถึงเมื่อวานก็คือลุ้นมากว่าจะมา ให้ถึงตรงกับวันที่เราจะถ่ายไหมอันนี้ก็คือใจหายใจคว่ำนะกว่าจะได้อะ ไหนๆก็ได้มาแล้วเอามาดูหน่อยดิ ทันไหมเนี่ย ทำไมไม่โยนมาให้มันถึงอะ ถ้าพังมานี่ตากล้องต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะ <laughs> อ่ะอยากจะบอกว่าครั้งที่เราทุบไปวันนั้นน่ะได้1 เดือนได้ 1,400 บาท แล้วก็มีควักเพิ่มด้วย <laughs> อ่ะ มันคืออะไรหรอมาดูกัน แกะได้ไหมอ่ะ ดูกล่องเขาก่อน ปิดไว้ อย่าโยนอย่าโยน คน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่มาส่งของอ่ะเขาถามว่า พี่เขาเห็นมีแต่เงินเหรียญไงเอาไปจ่ายเขาพี่ ซื้อเซอร์ไพรส์แฟนหรอเขาถามเราเปล่าเราบอกซื้อใส่รถเนี่ยแหละเราบอก น่าสงสารเขามากเลยนะเมื่อวานอ่ะมันหนักพอสมควรเลยนะตัง1,000 กว่าบาทอ่ะ มีแต่เงินเหรียญทั้งนั้นเลยอ่ะ เอามาดูดีกว่า ยัง นี่ เราแอบแกะไปแล้วแหละ อ่ะ มาดู มันคือครอบถังคาร์บอนนั่นเองนะคะ ก็เราซื้อมาในราคา 1,700 กว่าบาท วัยรุ่น Shopee ถ้าไม่อยากสั่งใน Shopee ก็ไปหาเพจใน Facebook ก็ได้ ถ้าไม่อยากเป็นวัยรุ่น Shopee เหมือนเรา มาดูงานเขาค่ะว่าสวยไหม ได้อยู่นะ มันคือครอบถังคาร์บอนนั่นเองเดี๋ยวนี้ก่อน นี่ เราก็ยังไม่ดูละเอียดนะเพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกัน ข้างหลังเขาก็จะเป็นกาว 3M ติดเลยเนี่ยนี่สีแดงๆตรงนี้ เป็นไงงานเรียบร้อยไหม อันนี้มันพังเพราะเราโยนเมื่อกี้หรือว่ามันมากับเขา แต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้แต่ถ้าข้างหน้าเป็นรอยหรือว่าอะไรเนี่ยให้อภัยไม่ได้นะ สวยไหมสวยไหมเอาไหม เดือนหน้าจะเป็นวันเกิดของเขาแล้วเดือนหน้าก็พี่ๆคนไหนก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้เราซื้ออะไรใส่เขาก็บอกได้นะเราจะมีของขวัญให้น้องไหม มันมา ใช่ไหมถั่ว เดี๋ยวไปติดให้ดู เดี๋ยว ลมพัด เดี๋ยวดูภาพก่อนติด มาดูว่าก่อนติดเขาเป็นยังไงไม่มีผ้าเนาะเอามาเช็ด เสื้อเรานี่แหละ เดิมเดิมเดิมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูก่อนว่าติดประมาณไหนถึงจะสวย สมมุติว่าเราเอาลงมาแรงเราเอาลงมามากๆใช่ไหม ขอบตรงเนี้ยมันจะเหลือแล้วมันจะดูไม่สวยเราต้องขยับมันขึ้นมานิดนึง มันจะอยู่ประมาณนี้ อ่ะ ยังไม่ติดให้ดูก่อนว่ามันโอเคไหม หรือว่าเดี๋ยวน่าจะเอาตรงเนี้ยครอบกุญแจ <laughs> หารายจ่ายอีกแล้ว ลมแรงนะเนี่ย เดี๋ยวมาติดให้ดูกันเลย ก็ เวลาติดก็ค่อยๆนะคะมันก็ถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายแหละแต่มันก็ ยากอยู่นะ ติดให้ตรงอ่ะ ติด
เวลาติดลงมันขยับไม่ได้ไง
ใช่เพราะว่ามันติดหนึบไปเลย ขนาดจะแกะตรงนี้ออกยังแกะยากเลยอ่ะ ติด ผัวบอกพาหนูไปหาช่างบ้างเถอะแม่ ทำไมแม่ต้องเป็นคนทำ แต่จะแกะตรงนี้ออกหมดนี่กินเวลาไปนานมากเลย ฉันไม่มีเล็บเมื่อคืนต้องตัดเล็บไป มันเหนียวอ่ะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ กินเวลาอยู่นะ ใครที่หาของแต่งรถนะ อันนี้เราไม่ได้มีค่าอะไรไม่ได้รับอะไรจากเขานะ เราเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะสั่งจากเพจเขาเหมือนกัน ซีลกระจกอุดกระจกแล้วก็เอามาจากร้านเขาซีลแล้วก็เอามาจากร้านเขาเหมือนกัน กว่าจะแกะเสร็จ เที่ยงพอดีมั้ง เราก็ดำเนินการถึงชิ้นสุดท้ายแล้ว แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่มีผ้าเว้ย มาดูวิธีแกะ ง่ายง่ายมาก ง่ายมากเขาบอกตรงไหนวะ ก็ถ้ายังไม่มั่นใจนะคะ ก็อย่าพยายาม นี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ติดแล้วมันติดเลยนะขยับไม่ได้เลยนะ นี่ฉันพลาดไม่ได้เลยใช่ไหม วิตื่นเต้นนะ <laughs> มันไม่เหมือนลองเล่นๆน่ะ เข้ามาดูดิ ขยับออกอีกไหม จริงๆเลยเนี่ย มันไม่เท่ากันกับฝั่งนั้นน่ะ อ่ะ มาดู เร็ว เห็นปะ แปะ อันนี้เรายังไม่ข่มลงนะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าติดปุ๊บมันก็จะหนึบแหละ ประมาณนี้ ได้ไหม เขาติดแล้วนะ แนะนำให้ข่มลงแรงๆนะคะอันนี้ก็ไม่กล้าข่มลงแรงเดี๋ยว เผื่อพลาด ไง เอาลงเลยนะ วิ่งเสร็จแล้ว ง่ายๆเด็กน้อยอนุบาลก็ทำได้ หรือเปล่า จะใช้เวลาไปนานมากเลยนะ <laughs> มันตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยฉันทำได้แล้วสวยอยู่นะ ทำไมเหวี่ยงอย่างนี้ จำภาพนี้จำภาพก่อนติดกับหลังติดไว้ เหมือนจะมีอะไร เป็นไงกันบ้างวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะสำหรับการติดครอบถังคาร์บอน เดือนหน้าเราจะให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดนางก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแต่ที่แน่ๆคือประกันรถเข้าแน่นอน พูดถึงประกันรถใครที่มีประกันเกี่ยวกับ ประกันบิ๊กไบค์อะที่ดีๆแล้วก็ราคาไม่สูงมากแล้วก็เคลมไวมาไวเคลมไวนะคะก็แนะนำมาในคลิปเราได้นะในคลิปนี้ได้นะเพราะว่าเดือนหน้าก็ ครบ1 ปีแล้วก็ต้องพาไปต่อประกันเสียภาษีพรบอะไรต่างๆภาระเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะก็คลิปนี้ก็มันไม่มีอะไรมากก็คือของแต่งแต่ละชิ้นก็คือใช้เวลาในการเก็บตังค์เนี่ย ระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันนะกว่าจะได้มา กว่าจะตัดสินใจซื้ออะไรแต่ละอย่างก็ต้องคิดว่ามันจำเป็นไหมมันซื้อมาแล้วมันมีประโยชน์ไหมก็คืออย่างครอบถังอ่ะอย่างน้อยๆก็ไม่ให้ถังมันลายใช่ปะ เนี่ยมันก็เป็นประโยชน์แล้ว ดีกว่าไปซื้ออะไรที่มาแต่งแล้วมัน อะไรก็ไม่รู้อะไรแบบนี้ แม่ชอบลูกก็ต้องชอบนะคะค่ะไงก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ เก้าอี้สนามก็มาแล้วก็พร้อมอยู่นะ พร้อมไปกางเต็นท์อยู่นะ ใครว่างก็ชวนได้นะคะยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ติดตามแล้วก็ คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย